ใหญ่ครับท่านผู้ชม ไอ้ตัวนี้ใหญ่ครับ นี่กัด มันสู้มือผมอยู่ ไปทางนู้นนะครับ โอ้โห ตกใจเลย ปลาช่อนใหญ่ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พามาเก็บเบ็ดนะครับ เมื่อตอนประมาณ 10 โมงเช้ามามัดเบ็ดไว้ 100 หลังนะครับ เป็นเหยื่อปลาหมึกแห้ง เรามาลุ้นด้วยกันครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ แดดอ่อนแล้ว เรามาลุ้นด้วยกันครับว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับผม อันนี้สายตึงๆ นะครับท่านผู้ชม อยู่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เรามาลุ้นด้วยกัน ไม่อยู่ครับ แต้มแรกมาแล้วครับท่านผู้ชม ปลาซ่อน ปลาช่อน <laughs> ตัวใหญ่จนพูดผิดแล้วครับ ช่อนน้อยครับ ไป นับหนึ่งครับ แต้มที่สองมาแล้วครับท่านผู้ชม ปลาช่อน <laughs> ตัวเท่าตัวเมื่อกี้เลย เอาออกไม่ได้ครับ เดี๋ยวเอาออกที่บ้าน ใส่ไปอย่างนี้เลย นับสองครับ อันนี้สายตึงๆ นะครับท่านผู้ชม เรามาลุ้นด้วยกัน โอ้โห ไม่อยู่ครับ แต้มที่สามครับท่านผู้ชม ปลาช่อนครับ ปลาช่อน นี่ ตัวใหญ่นะครับ นี่ เดี๋ยว กินมิดครับ ดูก่อนเอาออกได้หรือเปล่า โอ้โห กลืนมิดเลยครับ เอาออกไม่ได้ นี่ครับ นับสาม อันนี้สายตึงๆ นะครับท่านผู้ชม ปลาอะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะล้วงออกมาให้ดู ผมเดาว่าปลาไหลนะครับเนี่ย พาลงไปลึกมาก ปลาไหลครับท่านผู้ชม เจอตัวแล้ว นี่ครับ ปลาไหลไซส์สวยเลย แกะได้อยู่ครับ นี่เหยื่อยังอยู่ด้วย ยังสดอยู่ครับ เพิ่งตาย เรามามัดกันเมื่อตอนก่อนเที่ยงนี่เอง อ้าว นี่ครับ ลงไป โอ้โห ปลาดุกแต้มแรกของเรามาแล้วครับท่านผู้ชม นี่ ไซส์สวยด้วย กลืนเบ็ดมิดเลย เดี๋ยว ปลดได้หรือเปล่าเนี่ย ได้อยู่ครับ อื้อหือ นี่ครับ เหยื่อปลาหมึกเรา เอ้ย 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 <laughs> ลงไป ปลาดุกแต้มแรกก็มา ปลาไหลแต้มแรกก็มาแล้ว ปลาช่อนก็มาแล้วครับ ครบทุกปลาแล้วครับวันนี้ท่านผู้ชม ไปลุ้นกันต่อครับ สายตึงคู่เลยครับ อันนี้ นี่ครับท่านผู้ชม อยู่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ปลาดุกแต้มที่ 2 ครับท่านผู้ชม ตายครับ นี่ครับ ไซส์สวยนะครับ แต่ตาย นี่ตัวยังอ่อนอยู่เลย เพิ่งตายครับ นี่ครับ นี่เหยื่อปลาหมึกแห้งผมยังอยู่เลย กลืน โอเค เต็มก้นถุงแล้วนะครับ อื้อหือ ยุงเยอะเหลือเกิน กัดหลังผมคันไปหมดแล้วเนี่ย สายตึงอีกแล้วครับท่านผู้ชม เรามาลุ้นด้วยกันครับ เดี๋ยวผมล้วงขึ้นมาให้ดู อู้ เสียงปลาเราดิ้นข้างหน้าครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมล้วงอันนี้ขึ้นมาก่อน เสียงปลาดิ้นข้างหน้าครับ นี่ฮะ อันนี้ตึงๆ เดี๋ยวผมเก็บอันนี้ก่อน ผมสลับกันผูกนะครับ บางอันก็ผูกสองเส้น บางอันก็ผูกเส้นเดียว อื้อหือ ตายครับท่านผู้ชม ปลาช่อนไซส์สวยด้วย นี่ตาย นี่ครับ ปลดได้อยู่ครับ อื้อหือ นี่เหยื่อปลาหมึกเรานะครับ <laughs> โอ้โห โอ้โห ลงไป นี่ครับ ไปลุ้นกันต่อครับ เสียงปลาดิ้นข้างหน้า ไม่อยู่ครับ หลุด กินไม่อยู่ สายตึงสองเส้นเลยครับ นี่ท่านผู้ชม ดูนี่ครับ นี่ นี่ครับ สายผมตึงสองเส้นเลย เรามาลุ้นด้วยกันครับ จะอยู่หรือเปล่า อันนี้ตึงเยอะ อันนี้ตึงน้อย เดี๋ยวผมเอาตึงน้อยก่อน ตึงเยอะผูกยอดหญ้าไว้ก่อนครับ เอา มันไปทางเดียวกันนี่หว่า โอ้โห โอ้โห ปลาครับท่านผู้ชม ปลาครับ นี่ ปลาดุกครับ ปลาดุก เห็นตัวเลยครับ เห็นตัวเลยท่านผู้ชม โอ้ใหญ่ครับท่านผู้ชมไอตัวนี้ใหญ่ครับ อุ้ยกัด เส้นนี้อยู่นี่เส้นนี้อยู่นี่เอาคนละเส้นกันนี่หว่า เส้นนี้ยังอยู่ครับเดี๋ยวผมผูกไว้ก่อนเดี๋ยวหาย น่าจะไอตัวนี้แหละครับที่เราได้ยินเสียงดิ้น อึ๊บ นี่ครับสายสวยด้วย ลงไป เรามาลุ้นเส้นนี้ด้วยกันต่อครับ เฮ้ย เหมือนจะปลาไหลนะท่านผู้ชมมันสู้มือผมอยู่ ไปทางนู้นนะครับ ปลาอะไรครับ โอ้โหตกใจเลยปลาช่อนใหญ่ <laughs> ปลาช่อนใหญ่ครับนี่ กินสองเส้นคู่เลยครับอันนี้ เพิ่งตายตัวดำอยู่นะครับ เดี๋ยวผมเอาเบ็ดออกได้หรือเปล่าไม่รู้นะ จะได้ไม่ต้องไปนั่งแกะที่บ้าน นะฮะเสียงปลาขึ้นกินดีนะครับ ออกไม่ได้ครับท่านผู้ชม ใส่ไปเลยไปเอาออกที่บ้าน นี่ครับ สวยสวยไซส์สวย เราได้ปลาช่อนไซส์สวยหลายตัวแล้วนะครับ ไปลุ้นกันต่อครับ ก็ หมดแล้วครับท่านผู้ชม หมดแล้ว เดี๋ยวผมไปเทปลาให้ดูด้านบนนะครับ ยุงเยอะ นี่ครับถือว่าได้เยอะนะครับนี่ เต็มก้นถุงเลย ไป เดี๋ยวเราข้ามไปเทปลาดูกันฝั่งนู้นครับบ้านเราอยู่ฝั่งนู้นไป ตามผมมาครับ ทีมงานเรานั่งรออยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ <laughs> มากัน3คนครับตากล้องแล้วก็ผมแล้วก็ทีมงานอีกคนหนึ่ง เยอะเนี่ย โอ้ย เหนื่อยครับท่านผู้ชม ถือว่าได้เยอะนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมเทให้ดู ปลาไหลตัวเดียวนะครับวันนี้ <laughs> ปลาไหลตัวเดียวยังสดอยู่ แต่เราได้ปลาช่อนใหญ่หลายตัวนะครับเนี่ย วันนี้ปลาช่อนมาหลายตัว นี่ครับ ตัวนี้ก็เพิ่งตาย ตัวยังดำอยู่เลย ปลาช่อนกี่ตัวเนี่ย สอง สาม สี่ ห้า ปลาช่อนห้าตัวครับ ปลาดุกสามตัว นี่ฮะ ไอตัวเนี้ยที่เราได้ยินเสียงดิ้นนะครับ นี่ ส่วนไอตัวนี้ก็เพิ่งตาย ตัวยังดำอยู่เลย ตัวนี้ตายนานแล้วครับ สงสัยกินตั้งแต่เกี่ยวเสร็จใหม่ๆ เนี่ย รอยดิ้นถลอกปอกเปิกหมดเลย ปลาดุกสาม ปลาช่อนห้า ปลาไหลหนึ่งครับ กับมัดเบ็ดตอนกลางวันนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ คลิปหน้าเราจะพาไปทำอะไรต่อ กดติดตามไว้นะครับผมท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ